กรี๊ดไม่ดังเลย ขออีกทีได้ไหมครับ โอ้อย่างนี้ไม่กลัวหลับไงนะครับครับแนะนำตัวนิดนึงนะครับผม Star Master จตุรงค์ เกิดรัตน์สวัสดีเศรษฐีทุกท่านครับ วันนี้ผมมาในหัวข้อแบ่งปันประสบการณ์มีเวลาประมาณ สิบ นาที สิบห้า นาทีที่อยู่กับทุกท่านครับ เมื่อเช้าเป็นช่วงของข้อมูลที่ต้องบอกว่าข้อมูลที่ได้จากท่านชาลโรสสุดาทิพย์สุดยอดมากๆ รวมถึงทั้งสินค้าด้วยนะครับ จริงๆช่วยให้ผมพูดได้น้อยลงนะครับ เพราะวันนี้เนี่ยผมมาให้คำตอบ กับบางคำถามที่หลายๆ คนที่เข้ามาใหม่จะถามครับว่าอะโทมี่ใช่โอกาสจริงหรือเปล่า อะโทมี่ใช่ของจริงที่จะเปลี่ยนชีวิตเราทุกคนหรือเปล่า อยากให้ใช้เวลา สิบห้า นาทีตามผมไปให้ดีครับ ผมมี สาม เหตุผลครับ สาม เหตุผลที่จะทำให้ทุกท่านเข้าใจว่าอะโทมี่เนี่ย ใช่แล้ว เป็นที่ที่จะทำให้เราชีวิตของเราเปลี่ยนไปครับ เรามาดูข้อที่หนึ่งครับ ผมบอกว่าอะโทมี่เนี่ย เรียกว่าโอกาสได้เต็มปากครับ เป็นโอกาสที่ดีที่สุดครั้งหนึ่งในชีวิตของพวกเราทุกคน ทำไมผมมั่นใจอย่างนั้นครับ อะโทมี่เป็นธุรกิจที่อยู่ในเทรนด์ของอนาคตครับ เมื่อเช้าเราได้เรียนนะครับ ข้อมูลเหมือนกับคุยกันมาเลยนะ กับทางท่านชาลอตเล็กนะครับ แบบเป๊ะเลยเหมือนที่ตั้งใจเตรียมมาในสคริปต์เลย ต้องบอกว่า ธุรกิจในยุคแรกของเราครับ เป็นเกษตรกรรม ใครจะรวยในประเทศไทยยังไงครับ เป็นเจ้าของที่ดินทำเพาะปลูกใช่ไหมมีพืชผลเยอะๆ มาถึงอุตสาหกรรมเบาอุตสาหกรรมหนัก ต้องเป็นเจ้าของโรงงานครับ เป็นเฮียครับ เป็นอะไรนะอาซอครับถึงจะรวยใช่ไหมครับ มายุคนวัตกรรมหรือเทคโนโลยีครับ ก็เป็นยุคที่ก่อนปัจจุบันเนาะก็ต้องมีการที่นำ สิ่งต่างๆ มาประยุกต์นะครับ แล้วเติมเทคโนโลยีเข้าไป แต่สุดท้ายเนี่ยน่าสนใจครับ สี่จุดศูนย์ ที่เมื่อเช้าเราได้ยิน ต้องบอกว่าเป็นช่วงเวลาที่ ต้องอาศัยอะไรบางอย่าง ที่จะทำให้เราประสบความสำเร็จได้ง่ายขึ้นนะครับ เพราะคนที่ทำมายุค หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม เนี่ยรวยแล้วเขามีทุนแล้ว แต่คนอย่างพวกเราถ้ายังไม่พร้อมไม่ได้มีทุนมาตั้งแต่เกิด มันจะเป็นไปได้ไหมล่ะ มันก็ต้องมาดูครับ ผมก็บอกว่าอะโทมี่เนี่ย เป็นโอกาสเพราะว่า มันอยู่ในเทรนด์ที่จะเติบโต เราเป็นแพลตฟอร์มครับ แพลตฟอร์มถ้าแปลคำนี้เป็นไทยให้ง่ายๆ ที่คนเข้าใจง่ายๆก็ Shopee Lazada รวมถึงอะโทมี่ด้วยครับ รวมถึงอาซามอด้วยครับ อันนี้อยากฝากให้ไปหารายละเอียดเพิ่มเติม แต่ว่าเรากำลังอยู่ในโลกของธุรกิจที่ทุกสิ่งทุกอย่างที่ถูกสร้างถูกผลิต มาอยู่ในแพลตฟอร์ม หรืออยู่ในหน้าเว็บไซต์ ที่จะทำให้ทุกคนช้อปปิ้งได้ครับ และเราก็ไม่ต้องไปยุ่งครับ ที่จะต้องทำนวัตกรรมตรงนั้น หรือเทคโนโลยีตรงนั้นให้มันยุ่งยากอะโทมี่ทำสิ่งนี้ นั่นเป็นสิ่งที่ผมเรียกว่าโอกาส ตัวแรกครับ ตัวถัดมาครับ ความแข็งแรงการเติบโตความมั่นคงของธุรกิจอะโทมี่ ทำให้อะโทมี่เรียกว่าโอกาสได้ครับ จากหกร้อยห้าสิบล้านในปี สองพันเก้า เป็นยอดขาย จนเป็น หกหมื่นหกพัน ล้านในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เพียง สิบสอง ปีเท่านั้นเราเติบโตถึง หนึ่งหมื่นเปอร์เซ็นต์ หรือ หนึ่งร้อย เท่าครับปรบมือให้อะโทมี่ของเราครับ เพราะนั้นถ้าใครถูกเพื่อนชวนมานั่งตรงนี้แล้วบอกว่านี่คือขายตรงแบบเดิมๆผมบอกว่าไม่ใช่ครับท่าน นั่นคือเรื่องราวในอดีตธุรกิจขายตรงของเราธุรกิจเครือข่ายของเราคือของจริง นะครับเพราะฉะนั้นโอกาสที่ผมให้ท่านมองในเวลาอันสั้นสองข้อคืออะไรครับ เราอยู่ในเทรนด์ของอนาคตครับเราไม่ตกรถไฟครับ และเราก็เป็นบริษัทที่มั่นคงถึงอันดับสิบของโลกนะครับ สาเหตุที่สองครับที่เราต้องทำธุรกิจอะโทมี่ นั่นคือ ความเป็นไปได้ครับ ใช่นะธุรกิจประสบความสำเร็จเยอะแต่ถ้ามันเป็นไปไม่ได้สำหรับเรามีประโยชน์ไหมครับ ไม่มี ผมบอกว่าในแง่ของความเป็นไปได้ผมชวนท่านตามผมมาสองจุดครับ จุดแรกครับ เริ่มต้น การเริ่มต้นในธุรกิจอะโทมี่เป็นไปได้สำหรับทุกคน ทำไมล่ะครับค่าสมัครก็ไม่มีไง นะครับ การ อายุเท่าไหร่ก็ไม่เขาไม่ได้ถามใช่ไหมครับมีกรอกใบสมัครไหมครับคุณอายุเกินนะไม่ได้นะไม่มีอายุเท่าไหร่เพศประสบการณ์เรียนหนังสือมามากน้อยประสบการณ์ล้มละลายมาหรือเปล่าก็ไม่ได้ถาม ประสบความสำเร็จร่ำรวยแค่ไหนก็ไม่ได้ถามเพราะฉะนั้นผมบอกว่าเริ่มต้น เป็นไปได้สำหรับทุกคนครับ ทีนี้แล้วความสำเร็จล่ะครับเป็นไปได้สำหรับทุกคนหรือเปล่า อันนี้ต้องอิงแผนรายได้หรือแผนการตลาดของธุรกิจอะโทมี่ นะครับ ธุรกิจอะโทมี่เนี่ยทำให้ใครๆก็สำเร็จได้ครับทำไมเหรอครับ การที่มีคุณสมบัติอันหนึ่งที่สร้างความแปลกใจ นะครับสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ให้ธุรกิจแบบประเภทนี้คือการไม่จำกัดชั้นลึกครับ ผมบอกว่าการไม่จำกัดชั้นลึกเนี่ย แปลว่าถ้าเรามีผู้บริโภคทางซ้ายมีผู้บริโภคทางขวามีนักธุรกิจทางซ้ายทางขวาเติบโตไปเราไม่รู้จักก็ได้ครับแต่อันนั้นจะกลายเป็นธุรกิจของเรา เราจะต้องใช้ความสามารถขนาดไหนถ้าเราจะสร้างธุรกิจนี้ได้ตัวด้วยตัวเอง บางคนอาจจะมีทางเลือกในชีวิตที่กำลังมองอยู่เช่นอยากผลิตสินค้าขึ้นมาเป็นยี่ห้อตัวเองสักหนึ่งอย่างมีเงินหลักหมื่นทำได้ครับไปจ้างเขาผลิตแต่มันไม่ได้อยู่ที่จ้างเขาผลิตครับมันอยู่ที่หลังจากตรงนั้นครับที่มันจะทำยังไงให้ตลาดเติบโต และทำไมคุณต้องเหนื่อยล่ะครับคุณต้องเสี่ยงล่ะครับ หรืออีกทางหนึ่งอ่ะไม่ผลิตก็ได้ไปซื้อสต็อกของบางแบรนด์มา ผมก็บอกว่ามันก็เสี่ยงอยู่ดีนะ นะครับเราอาจจะไม่เป็นคนที่ทันเทคโนโลยี มันก็ทำให้ความเป็นไปได้น้อยลงแต่กับอะโทมี่ล่ะครับ ความสำเร็จ ถ้าเรามีรายได้เดือนละสามล้านหรือหกล้านบาทเรามีรายได้เมื่อขึ้นตำแหน่งสูงสุดสามสิบล้านหรือมีรายได้ที่เรียกว่าโบนัสที่เป็นเงินสดไม่รวมรายได้อื่นๆที่ได้รายรายสัปดาห์รายสิบห้าวัน เราได้เงินสดถึงสี่สิบเอ็ดล้านแปดแสนเจ็ดหมื่นบาท แปดพัน บาทด้วย มันสุดยอดมากๆครับทุกคน เพราะฉะนั้นผลลัพธ์แบบนี้ทำไมยังอยู่ และทำไมยังเป็นผลลัพธ์ที่ยั่งยืน บางคนบอกว่า Active ก็ได้เงิน แต่เขาบอกว่า Passive มีจริงไหม หลายท่านบอกว่าอ่ามันอาจจะเป็นแค่ความฝันแต่กับธุรกิจอะโทมี่ผมพูดได้ครับว่าจริง เมื่อวานนี้มี Success Academy ที่ประเทศเกาหลีครับ มีท่านหนึ่งครับขึ้นตำแหน่งใหม่เป็น Royal Master และท่านเป็นคนเกาหลีและเผอิญโชคร้ายครับ ท่านเกิดปัญหาเส้นเลือดในสมองแตกครับ ทำให้ ช่วงเวลาที่ท่านจะเตรียมตัวเพื่อรับตำแหน่ง ติดอุปสรรคคือตัวท่านไปดูแลไม่ได้แต่ท่านเชื่อไหมครับ ด้วยความเป็น passive หรือด้วยความเป็นอัตโนมัติของความสำเร็จที่เราสร้างมาและการไม่จำกัดชั้นลึก ทำให้ทีมงานของท่าน ได้ทำงานกันอย่างเต็มที่และสองเดือนที่ท่านอยู่โรงพยาบาลผ่าตัดสมองสองครั้ง ผลลัพธ์ที่ท่านได้คือเมื่อออกมาท่านกลายเป็น Royal Master ครับปรบมือให้ระบบของอะโทมี่ครับ เพราะฉะนั้นอยากให้ทุกท่านได้ศึกษาแผนการตลาดหรือแผนรายได้อย่างชัดเจนว่ามันเป็นไปได้สำหรับทุกคน และเป็นผลลัพธ์ที่ยั่งยืนด้วยครับ ตัวที่สามครับสาเหตุที่สาม อะโทมี่มีความพร้อมในทุกด้านที่จะพาท่านสู่ความสำเร็จ เมื่อกี้เราบอกว่าตอนเข้ามาเงื่อนไขง่ายมากเลยและความสำเร็จจะยากไหมต้องบอกว่า อะโทมี่มีความพร้อมในทุกด้านครับทุกด้านเช่นอะไรครับเป็นบริษัทอันดับสิบของโลก มีสินค้าที่ดีและถูก แต่มีคุณภาพสุดยอดระดับโลกรับรางวัลไม่รู้กี่รางวัล แผนรายได้ที่ไม่ใช่แค่ความฝัน เขาได้แต่เราไม่ได้มันไม่ใช่และวันนี้เราก็จะได้เห็นประจักษ์อยู่ มีคนขึ้นมารับตำแหน่งเดียวกับที่ผมเป็นอยู่ณขณะนี้อีกสามท่านปรบมือให้ล่วงหน้าอีกสักครั้งครับ Star Master เดี๋ยวบ่ายนี้เราจะได้ดูผู้ประสบความสำเร็จครับ และทุกท่านก็เหมือนน้องสาวน้องชาย เก่งมากๆครับมาถึงจุดนี้ได้ยอดเยี่ยมมากๆระบบที่ผมบอกว่ามันพร้อมทุกด้านคืออะไรครับ การจัดสัมมนาแบบนี้ครับถ้าท่านจะทำธุรกิจบริษัทตัวเองก็ตามครับหรือธุรกิจเครือข่ายอะไรก็ตามครับถ้าท่านจะจัดงานแบบนี้ใช้เงินเท่าไหร่ครับ เป็นแสนเป็นล้านนะครับทุกคน การทำ Channel อะโทมี่ที่เมื่อเช้าเราได้ดูได้รับฟัง การทำการประชุมต่างๆในระดับสากลระดับ global รอบโลก มีครบหมดทุกอย่างครับ ทีนี้ครับ และเราจะประสบความสำเร็จได้ยังไงผมให้สามเหตุผลที่เราต้องทำไปแล้วครับแต่ผมจะทิ้งท้ายด้วย และทุกอย่างดีหมดแล้ว เราจะสำเร็จหรือเปล่า ใครอยากรู้ความลับไหมครับใครอยากรู้ยกมือครับ พูดครึ่งเดียวเพราะยกครึ่งเดียว <laughs> เขานะครับ พูดหมดครับดีไหมครับ เขาบอกว่าใครทำอะโทมี่ก็สำเร็จ เดี๋ยววันนี้คุณจะได้รับฟังจากเจ้าของวลีเด็ดครับ การทำอะโทมี่ไม่สำเร็จต้องใช้ปาฏิหาริย์ครับ เดี๋ยวเรามารับฟังต่อจากผมแต่ ผมจะบอกว่าการลงมือทำครับเท่ากับสำเร็จเราเคยได้ยินประโยคนี้ไหม แต่หลายคนที่นั่งอยู่ในห้องนี้พี่เอหนูก็ลงมือทำผมก็ลงมือทำ ยังไม่สำเร็จพี่เอ มันอยู่ตรงนี้ครับ การลงมือทำของท่านน่ะเกิดมาจากรูปแบบไหน เกิดมาจากความมุ่งมั่นไหม หรือว่าว่างๆทำหรือมุ่งมั่นที่จะทำ ผมพูดเสมอว่าธุรกิจอะโทมี่สำหรับผมถ้าใครบอกว่าเข้ามารู้เพื่อรับรายได้แบบ เสริมอ่ะ ไม่ใช่นะ ผมบอกว่าไม่ใช่ ท่านไม่ต้องมาประชุมเหนื่อย นะครับไปขายของกำไร ยี่สิบถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ได้แล้วครับ รายได้หลักพันหลักหมื่น แต่คนนั่งอยู่ในห้องนี้คือคนที่อยากเป็นเศรษฐีใช่ไม่ใช่ครับ เพราะฉะนั้นถ้าจะเป็นเศรษฐีต้องมุ่งมั่นไหม มุ่งมั่นมากเลยเสียงแบบนี้มุ่งมั่นไหมครับ ธุรกิจนี้พันล้านถ้าคุณได้สามล้านแบบคนนั่งข้างหน้า ต่อเดือนนะครับ ปีหนึ่งมันสามสิบหกล้านสามปีก็ร้อยแปดล้านสิบปีก็พันล้าน เอาไม่เอา เพราะฉะนั้นความมุ่งมั่นของคุณไง ผลลัพธ์มันคือเปลี่ยนชีวิตครับ ทีนี้ทำไมคนทำไม่ได้ล่ะ เพราะความมุ่งมั่นที่จะมามันมาจากไหนต้องหา หาสาเหตุของมัน ความมุ่งมั่นครับ มันมาจาก ผลลัพธ์ที่คุณอยากได้ คุณต้องคิดให้ออกครับว่า คุณจะทำธุรกิจนี้ ด้วยอะไร ทำธุรกิจนี้ไปทำไม ผมเจอหลายคนนะครับ partner มาเล่าให้ฟังพี่เอทำยังไงดี มีหนูไปชวนคนเขารู้จักอะโทมี่เขาบอกว่า แล้วก็ถามความฝันของเขาเขาตอบหนูบอกว่าเขาไม่มีความฝัน เขาไม่ได้ต้องการอะไร ผมบอกว่าเข้าใจ แต่คนอย่างเงี้ย ผมรู้สึกเป็นห่วงครับ อย่างน้อยพวกเราเกิดมาเนี่ย เราต้องรู้นะครับเราเกิดมาต้องทำอะไรในชีวิตบ้างใช้ชีวิตอย่างมีคุณค่าหรือเปล่า ไม่รักตัวเองก็รู้ไหมว่าเราเกิดมาจากใคร คุณพ่อคุณแม่อยู่ ตอบแทนท่านไหม มีครอบครัวดูแลไหมคนที่เรารัก ลูกมีเขาแล้วให้เขาใช้ชีวิตตามเวรตามกรรม หรือว่าเราต้องดูแลเขา คุณต้องหาตรงนั้นครับ ต้องหาตรงนั้นให้เจอ ว่าเหตุอะไร ผลลัพธ์อะไรที่คุณต้องการ คุณต้องสู้ครับ เพื่อชนะครับ คุณต้องสู้เพื่อความสำเร็จครับ และคุณต้องสู้เพื่ออิสรภาพครับ อย่าทนอยู่อย่างเดิม ผมบอกให้ว่าข้างหน้าเนี้ยจากตรงนี้ไปในปัจจุบันอย่างน้อย สามถึงห้า ปี เศรษฐกิจจะระเนระนาดมากครับทุกคน ผมทำการเงินผมอยู่ในบัญชีมา ผมทำหลายธุรกิจ ผมบอกเลยว่าน่ากลัว ผมพูดไว้ในเวทีในต้นปี คอยดูนะ พวกเราจะจนลงอย่างน้อย สามสิบเปอร์เซ็นต์ จำได้ไหมครับ วันนี้เกิดขึ้นแล้วครับ หนึ่งร้อยบาทไม่สามารถเติมน้ำมันได้เท่าเดิมอีกต่อไป ใช่ไม่ใช่ ข้าวปลาอาหารทุกอย่างแพงหมด เพราะฉะนั้นคุณต้องสู้ครับ เพื่ออิสรภาพ ผมไม่ได้บอกว่าสู้แค่ว่าเพื่อรอด แต่อะโทมี่ให้ผลลัพธ์ได้ใหญ่กว่านั้นครับ อยู่ที่คุณมีตรงนั้นหรือเปล่า มีสิ่งที่คุณอยากได้หรือเปล่า และสุดท้ายครับ จงเลือกที่จะทำอะโทมี่ เลือกอะโทมี่ก่อน แล้วก็ทำอะโทมี่ แล้วก็ใช้อะโทมี่เป็นเครื่องมือ และคุณจะเป็นผู้ชนะในเกมแห่งชีวิต สู้ๆนะครับทุกคน ขอบคุณครับ